สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาลองทำแบบฟอร์ม ในการสำรวจอินเทอร์เน็ตพอดีเห็นน้องเขาทำนะฮะ สมมุติว่าเราจะทำแบบสำรวจลักษณะแบบนี้ นะฮะ มีให้กรอกชื่อสกุลนักเรียน บ้านมีอินเทอร์เน็ตไหม ถ้ามีเป็นของอะไร True dtac ถ้าไม่มีเนื่องจากอะไร อุปกรณ์ที่ใช้อินเทอร์เน็ตเป็นอะไรคอมพิวเตอร์ โทรศัพท์ หรือว่าทั้งสองอย่างนะฮะ ตอนนี้อันนี้คือเป็นแบบกระดาษ นะถ้าเป็นแบบกระดาษเราก็สั่งมาปริ้นแล้วก็ให้นักเรียนติ๊กติ๊กส่ง นะแต่ตอนนี้ถ้าเราจะสำรวจเป็นแบบโดยใช้ระบบออนไลน์ นะฮะ ถ้าใช้ระบบออนไลน์เราก็ เข้าไปที่ Google ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย นะฮะแล้วก็เข้าไปในส่วนของ Drive พอเข้าไปในส่วนของ Drive เสร็จปั๊บนะเราจะทำฟอร์ม นะฮะ ตอนนี้เราทำฟอร์มเราทำที่ไหนสมมติว่าผมทำอยู่ในผมเอาไปใส่ไว้ใน โฟลเดอร์ข้อสอบออนไลน์เนี่ยผมบอก แล้วเราก็คลิกขวา เลือก Google Form นะฮะ แล้วเราก็บอกว่าตั้งชื่อว่า แบบสำรวจ นะ เราใช้คำนี้ โอเคมาแล้ว อันนี้คำถามแรกคือ ชื่อ ปกติเนี่ยเราใช้ชื่อสกุลนักเรียนเราก็จะบอกว่า เป็นคำตอบสั้นและให้นักเรียนพิมพ์ชื่อแต่คราวนี้เราไม่เอา นะฮะผมจะใช้เป็นหลายตัวเลือก นะฮะแล้วก็เรามีข้อมูลของนักเรียนอยู่แล้ว นี่อันนี้ สมมุติว่านี่คือข้อมูลนักเรียนผมเอามาแค่นี้สมมุติผมระบายมาแค่ตรงนี้พอ เลือก Copy จากนั้น มาที่ตรงตัวเลือกนี่คลิกขวา วาง เนี่ยคือผมจะไม่ให้นักเรียนพิมพ์ชื่อให้เขาติ๊กเอา นะฮะอันนี้คือส่วนที่1จากนั้น เพิ่ม นะฮะ เดี๋ยวนะต่อไปก็คือ ที่บ้านนักเรียนมีอินเทอร์เน็ตไหม นะฮะ ที่บ้านนักเรียนมี หรือไม่ มี ไม่มี นะฮะตอนนี้ถ้ามีนะฮะเราจะบอกว่าถ้ามีให้เขาระบุยี่ห้ออินเทอร์เน็ตที่ใช้ถ้าไม่มี นะไม่มีเพราะอะไร นะการทำแบบนี้เนี่ย เราจะต้องกำหนด เดี๋ยวเราจะสร้าง section ขึ้นมานะสร้าง section ขึ้นมา กดตัวนี้ครับ ปุ๊บ เป็นส่วนที่2นะฮะ ส่วนที่2ตอนนี้ส่วนที่2เนี่ย เราจะบอกว่าถ้ามีใช่ไหมฮะ ถ้ามีก็ ระบุ บริษัท อินเทอร์เน็ต นะ ปึ๊บ ชื่อบริษัท ที่ใช้ เราก็ให้เป็นคำตอบเป็นแบบหลายตัวเลือก True dtac AIS 3BB สมมติแค่นี้ นะนี่ส่วนที่1เอาใหม่สร้างอีกส่วนหนึ่ง ส่วนที่3ถ้าไม่มีนะฮะ ถ้าไม่มีให้ระบุเหตุผล กดเครื่องหมายบวกเข้าไป เหตุผลที่ไม่มี อินเทอร์เน็ต นะเราต้องให้เขาพิมพ์เอง ให้เขาเขียนมาเป็นคำตอบสั้น นะฮะตรงนี้ โอเคคราวนี้มาดูตรงนี้ครับ ในส่วนของที่บ้านมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเนี่ยนะฮะเราจะทำยังไงนะฮะเราจะทำอย่างนี้ครับกดไปที่จุด3จุดตรงนี้ มันจะมีหัวข้ออันนึงไปยังส่วนที่ระบุในคำตอบ ปุ๊บนะฮะ เราบอกว่าถ้ามี นะฮะก็ต้องไประบุชื่อบริษัทอินเทอร์เน็ต นะฮะ แต่ถ้าไม่มี ให้ระบุเหตุผลโอเค นั่นหมายความว่าเวลาตอบมีปุ๊บนะฮะ ไปยังบริษัทอินเทอร์เน็ตตรงนี้พอพิมพ์ตรงนี้เสร็จพอเขาระบุอินเทอร์เน็ตเสร็จปุ๊บ นะฮะ เดี๋ยวเราจะต้องไป ไหนอ๋อเดี๋ยวมันจะต้องมีอีกส่วนหนึ่งลืมนะจะต้องมีอีกอันหนึ่ง คือตรงนี้ฮะอุปกรณ์ที่ใช้อินเทอร์เน็ต เราต้องสร้างเป็นอีก section หนึ่ง นะอีกส่วนหนึ่งคือส่วนที่4นะฮะ อุปกรณ์ อุ้ยไม่ใช่อันนี้สร้างอันนี้คือผิดนะฮะ เราต้องสร้างเป็นส่วนคือตัวนี้ส่วนที่4ส่วนที่4นะฮะ อุปกรณ์ที่ใช้ กดเครื่องหมายบวก อุปกรณ์ ที่ใช้กับ อินเทอร์เน็ต อันที่1คอมพิวเตอร์ อันที่2โทรศัพท์ อันที่3สมมุติเรามีทั้งสองอย่างเลย นะฮะ คราวนี้เราต้องดูก่อน ถ้าเราตอบตรงนี้ระบุชื่อบริษัทเสร็จปั๊บมันจะต้องไปยังไหนครับ มันจะต้องไป อุปกรณ์ที่ใช้นะฮะ พอตอบตรงนี้เสร็จจะต้องไปอุปกรณ์ที่ใช้ ส่วนตรงนี้ ถ้าไม่มีนะฮะ พอตอบตรงนี้ไม่มีเสร็จปั๊บ จะต้องจบเลยเพราะว่าจะต้องไม่เข้าอุปกรณ์ที่ใช้ต้องเปลี่ยนตัวนี้เป็นส่งแบบฟอร์มทันที เห็นไหมฮะเพราะว่าถ้าไม่มีอินเทอร์เน็ตก็ จะต้องไม่ต้องระบุอุปกรณ์ โอเคเรียบร้อยครับอันนี้คือเราทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวมาใส่หัวนิดนึงนะฮะเพื่อความสวยงาม เอาละคราวนี้มาดูผลครับ ปึ้ง แบบสำรวจอุปกรณ์ชื่อเด็กชายคนนี้ เอามีก่อนนะฮะกดถัดไป ระบุมีระบุยี่ห้อด้วย dtac กดถัดไป อุปกรณ์ที่ใช้เป็นคอมพิวเตอร์กดส่ง คนที่สอง เป็นเด็กชายคนนี้นะฮะ ไม่มีอินเทอร์เน็ต กดถัดไป นะฮะเหตุผลที่ไม่มี กดส่ง เรียบร้อยครับอันนี้ผมตอบไปละ2รอบคราวนี้มาดูที่ ได โอ้ยโทษทีนะฮะมาดูที่ตรงนี้จะมีการตอบกลับมา2อันแล้วตะกี้ กดเข้าไป เห็นไหมฮะจะมีการตอบกลับแล้วจากนั้นกดที่ตรงนี้ นะฮะ กด สร้าง พอกดสร้างปุ๊บมันก็จะมี ข้อมูลให้เราเห็นเห็นไหมฮะ อันนี้คือข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในชีต นะฮะ ในไดเรามันจะมีก็คือจะมีนี่อันนี้ แบบสำรวจ นะฮะ อันนี้คือฟอร์ม อันนี้คืออ๋ออันนี้คือชีตครับ อันนี้คือฟอร์ม นะอันนี้คือฟอร์มนะฮะฟอร์มก็คือตัวนี้ นี่คือตัวนี้ ตัวนี้ฮะฟอร์ม สีม่วง ถ้าสีเขียวคือชีตคือตัวนี้ โอเคนะครับ นี่คือวิธีการทำ แบบสำรวจง่ายๆ แล้วแบบที่ว่าให้มันมีตัวเลือกให้ง่ายขึ้นเวลา เก็บข้อมูล โอเคครับสวัสดีครับ ขอบคุณครับ